สวดต่อบทที่6พิกาเวบุเพอาณนะอน,นุสุเตสุธรรมเมสุจักขูอุทุปาธิยานางังอุทุปาธิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาธิอะโลโกโอุทิปาธิอิทังทุกขนีโรโทอริยสัจจันติเมพิกาเวบุเพอานะอาณะอนุสุเตสุ ทำเมสุจักขุอุทุปาธิยานางังอุทุปาธิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาธิอาโลโกอุทุปาธิตังโขปะทิทางทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตันพันติเมพิกขเวบุเพเอานานุต สุเตสุธรรมเมสุจักขูอุทุปาทิยานางอุทุปาทิปัญญาอุทุปาทิวิชาอุทุปาทิอาโลโกอุทุปาทิตังโขปะนิทังทุกขานิโรโกอาริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกาเวบุเภานานุสุเตสุธรรมเมสุจักขูอุทุปาทิยานางอุทุปาธิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาทิอาโลโกอุทุปาธิอิทังทุกขานิ โรคทามินีปฏิปทาอริยะสัจจันติเมพิกเวบุเพอานานุตสุตเตสุธรรมเมสุจักขุอุทุปปาธิยานางอุทุป,ปาธิปัญญาอุทุป,ปาธิวิชาอุทุป,ปาธิอาโลโกอุทุป,ปาธิตังโคปะนิทังทุกขะนิโรคะทุกขะนิโรคะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเว ตันพันติเมพิกาเวบุพเพอนุนุตสุเตตุทมเมสุจักขูอุทุปาธิยานางอุทุปาธิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาธิอาโลโกอ,อุทุปาธิตังโขปะนิทางทุกขนิโรคะคา,ามินีปะทิปะทาอาริยสัจจังภาวิตันติเมพิกาเวบุพเพอนุนุต สุเตสุธรรมเมสุจักขูอุทุป,ปาธิญาณุทุปาธิปัญญาอุทุป,ปาธิวิชาอุทุป,ปาธิอารโกอุทุป,ปาธิยากยาวกีวัตจะเมพิกะเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตวังทวาทสากะรังยะถาภูตังยานะทัศนังนะ สุวิสุทธังอะโหสิเนวตาวะถังภิกขเวสะเทวโกเทวะเกโรโกวสะมาระเกสะพังมะเกส,ะส,ะสะัสมนณพรมมะนิยาปะชะยาสะเทวานุสายังอนุตตะรังสัมมาสัมมาสัมโพทิงอภิสัมโพโทปะปัญจะยาสิงยโสจะโคเมภิกขเวอิเมสุจัตุ จตูสุอริยสัจเจสุเอวันติเอวันติปริวัตรังทะทะวาถะสาการังยะถาภูตังยาณทัศนังสุวิสุทธังอโหสิอาัอาอัาหังภิกขเวสะเทวโกโลอะเกสะมาระเกสะพรหมเกสัตสะมนะพรหมะนิยาปะชาติสะเทวะ,ะ,ะมนุษยายะ อนุตตะรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพโทปะปัญจัยาสิงอานัจจะปะนะเมทัสนางอุทุปาทิอะกุปปาเมวิมุติอะยะมันติมาชาตินันติทานังปูนภะโวติอิอิทมะโวจะภะควาอัตตะมะนาปัญจะวัคคียาภิกขุ พระขวันโตอาพิตังอาพินันทุอามิตอามัตมิจปะณะเวยกะกณะมัสมิงพายะมาเนอายะสาโมโกทันยะสะวีรชะวีรชังวีตะมะาลางังธรรมโมจะโขอ,อุทะปาทิยังกิจจิสะมุทะยังธรรมมังสัพพันตังนิโรทธรรมมันติ ปวัติเตจพักข้าวตาธรรมมาจังเกภุมมาเทวาสัทธรรมะนุสสาเวสุงเอตัมพักข้าวตาภารานสิยังอิสิปะตะเนมิคาทายะอนุตตะร,รังธรรมะจากกลางปาวัติตั้งอปติวัตติยังสมม,าาาาะมะเนนวาพรหมะเนนวาเทเวนาวา มาเรณวาพรหม,มุนาวาเกณจิวาโลกัสโลกัสมินติภุมมานังเทวนานังสัตทงังสุต,ตวะาจาตุมะจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมะนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวนานังสัตทงังสุต,ตวาตาวาติงสาเทวาสัทธมะนุสสาเวสุง ตาวางติสานางเทวานางสัตทางสุตวายามาเทวาสัตธามนุษสาเวสูงยามานางเทวนางสัตทางสุตวาตุศิตาเทวาสัตธามนุษสาเวสูงดุสิตานางเทวนางสัตทางสุตตวานิมา นรติเทวาสัตถามนุษสาวสุงนิมานรตีนางเทวนางสัตว bueno ์ทางสุตตวปารานิประนิมิตะวสวัตีเทวาสัตถามนุษสาวสุงปารานิประนิมิตะวสวัตีนางเทวนางสัตว์ทางสุตตวพรมะกายิเทวาสัตถามนุษสาวสุงเอตัมภคกวตาภารานสิ ยังอิสิปเตนะมิคเทยะอนุตตะรังธรรมะกัจจังปาวัตติตังอป,ปะปติอปะปะอป,ปะดิวัตติยังสามารถสามารัมเนนะวาพรมมะเนน,นะวาเทวานาเทวานาวามาเรนะวาพรม,มุนาวาเกเนจิวโะโลกา โลกัสสมินติอิติหะเตนะขะเนนนะเตนะมุหุดเตนะยาวะพรหม,มะโลกาสัทธาอัปปพพุขคันชิอัยันจะทะสะสะ,สะหัสสิโลกาทาตุสังคัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอราโซโอภาษาโลเกปาตุระโหสิอะติก ติกรรมเมวะเทวนางเทวานุภาวังอทาโคภะควาอุทานางอุทาเน е สีอัญญาสีตะวะตะโกโกทันโยัญญาสีวัตะโพโกทันโยอิติอิติหิหังอายัสโมโกทันยัสะอัญญาโกทันโยเทวะนามังอโหสิตี บทสวดที่7พุทธานุสติอิติปิโสภักวาอาระหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจรณาสัมปันโนสุกโตโรกะวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาาระติสาสาเทวมัมุสสานังพุทธโธภักวาตีธรรม,มานุสติสวาคาโตภักขวตาธรรมโมสันทีติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะไนยโกปัจจตังเวทิทภูวินยูหิตีสังคานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีสิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญาติตังจัตตารีปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอหังหูเนโยปางหูเนโยทักขิเนโยอันฉลีกะระนิโยอนุตรังบุญญาเกตังโลกาสาตีจินดามณีปิยะมันตังจินดามณีปิยะมันตัง ยะสังธาสังโกนางอุอุปะสันติสิเนหังไมาตาปิตาวะเอาโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตุโนทิปังกาเรเทโบอุโปโสเทกินเจเทวาโยโสกโกปัดชังทิสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตุสารีปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาพัง ชะนาณะเยมานีจินดาปียังจะทานัสัพเพชนาพระหูชนีปียะมามะกัดสักกัตตาวาสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถาถังอุตตะมังวรังหิตังเทวะมานุสานังพุทธเตเชนะสดทินานัสสันตุ ปัตถวาสพเพทุกขาวุปะสเมตุเตสักกัตาวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตตมังวะาราังปาริราหุปะสะามะานาังธรรม,มาเตเชนะสดที่นานัสันตุปัตถวาสาเยพเพพระยาวุปะสเมตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสะทงอุตตะมังวะาราังอา ปาหูเนยยางปาหูเนยยางสังคาเตเชนะสุดที่นาน,ะนาสันตุปัทวาสัพเพรโรคาวุปะสะเมนตุเต สิ่ปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมมาซาระติสาสเทวมนุสซานางพุทโธภควาติสวากาโตภควาตาธัมโมสันทิถิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนาหิโกปัจจตังเวทีเทโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควาโตสาวะกัสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวะกัสังโคยายาปฏิปันโนภควาโตสาวะกัสังโฆสามีสิปฏิปันโนภควาโต สาวะขสังโคญาติตี่ังจัตตารีปุริสายุคานิอัฐาปุริสาปุคลาเอสาภควโตซาวาขสังโคอาหูเนโยปางหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรานิโยอนุตรังบุญญาเกตังโลกาสาตีจินดามณีปียังมันตังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนสีเนหังมาตาปิดตาวะโอระหังปะโพตันติมหาราชาตวันโมโปสันทุโนทีปังกาเรเทโว สุปโปเสทิกินจิเทโวโยสกโกปัดชังทิสสมิงกินกินเนวาทัตตาปียังกันตุสารีปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมานีจินดาปียาจะทนางสัพเพชนาพระหูชนาปียะมะมะสก,กัตตวาพุทธรางตานางโอสทาทัง อุตตะมังวะรังหีตังเทวะมานุสานังพุทธะเตเชนะสุทธินานัสันตุปัฏฐวาสพเพเทวาปูวาสเมนตูเตสกวาธรรมารัตตานังโอสาทางอุตตะมังวะรังปารีลาหูงปะสามานังธรรมะเตเชนะสุทธินานัสันตุปัฏฐวาสพเพพะยาปูวาสเมนตูเตสกวาสังฆะรัตตนังโอสาทังอุตตะมะ วรังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังคาเตเชนะสดทีนานาสันตุปัตวาสัพเพโรปูสะเมนตุเต จิติปิโสภควาลังสมาสัมพุโธวิชฌาณสัมปโนสุกโตโรกวิทูวนุตตะโรปริสธรรมมาาระธิศาสาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธโมสันทีติโกอกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทีธมโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโค ย่าญาิปฏิปันโนภควโตสาวากสังโคสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคยะติที่ตังจตารีปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลาเอสาภควโตซาวกสังโคอหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอันชลีกะรนิโยอนุตลังบุญญาเิตตังโลกาสาตีจินดามณีปิยมันตังยะสังธาสังโกนางอุปะสันติสเนหังมาตาปิตาวะอรหังปะโพตันตมหาราชาตะ วังมันโปสันทุโนที่ปังกาเรเทวาสุโปเสถีกินเจเท,เทโวโยสะโกปัดจังทิสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาร่ปุตโตพระวันตูเมลีพาลาพังชานะเยมณีจินดาปิยะจะทะนางสัพพะชาะนาพาหงชานาปิยะมานาสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสะทัง อุตตะมะวารังหิวังเทวะมนุษย์สานังพุทธเตเชนะสุดที่นานัตสันตุปัตถวาสภเพทุขาวูปะสะเมนตูเตสักกาวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตตมังวารังปารูปะริราหูปะสะมะนังธรรมะเตเชนะสุดที่นานัตสันตุปัตถวาสพเพยพาวูปะสะเมนตูเตสตาวาสังขารัตนังโอสถังอุตตะ มังวรังอาหุเนยยังปาหูเนยยังสังคาเตเชนะสุดทินาสัน,นสันตุปัทวาสัพเพรโรคาวูปาสะเมนตุเต